เพื่อนครับติดแล้วครับผม ตัวแรกเลย นี่ <laughs> เท่าขาใหญ่กว่าขาน้องแอมอีกอะ
วันนี้ครับปั๊ม
กราบสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมก็ได้มาตัดไม้ไผ่นะครับนี่ครับ ไม้ไผ่ครับลำยาวน่าจะมาสักสี่เมตรกว่านะ ได้ตอนนี้ก็ได้มา เจ็ดอันแล้วครับไม้ไผ่ นี่ครับป่าไผ่นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะเอาเนี่ยจะไปทำเบ็ดก่อนนะครับนะแล้วเราไปทงปลาโดนะครับผม ดูครับจะได้หรือเปล่านะเพื่อนนะ สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมูออนทัวร์นะครับ วันนี้ผมก็กลับมาอีกแล้วนะเพื่อนนะ แต่วันนี้ผมไม่ได้มาดักปลาไหลนะครับผมมาดักปลาโดวันนี้ นี่ครับวันนี้ผมมีอุปกรณ์มานะครับเดี๋ยวไว้ดูนะครับ นี่ครับอุปกรณ์ผมนะเพื่อนนะอันนี้ครับ เบ็ดไม้ไผ่นะครับแล้วก็ในถุงกระสอบนี้เป็นกบนะครับเป็นลูกกบตัวเล็ก กับลูกสาวครับ กินใหญ่แล้วครับ นี่ครับความยาวของไม้ไผ่ก็น่าจะมาสักสี่ห้าเมตรเลยเพื่อน และนี่นะครับวันนี้เหยื่อที่ผมมาใช้นะครับเป็นดักปลาโดนะครับ นี่ครับ เป็นลูกกบตัวเล็กๆครับลูกเขียดลูกกบนะ วันนี้ก็เป็นเวลาน่าจะเป็นเวลาประมาณสักแปดโมงเช้านะเพื่อนนะมาดักครับ แล้วผมก็นี่แหละครับรอประมาณสัก บ่ายๆครับดูจะได้ปลาโดสักตัวหรือเปล่านะครับนะ บรรยากาศหมายก็เป็นคลองครับคลองเชียนใหญ่ครับ นี่ครับ ฝั่งโน้นยังมีลุงเขาเก็บอวนอยู่เลยครับนั่นครับผมซูมไปดูนะ เห็นไหมครับเก็บอวนอยู่เลยครับ ในคลองนะ ครับ มาเดี๋ยวผมไปเริ่มดักไว้ก่อนเลยนะเพื่อนนะแดดเริ่มออกแล้ว ใส่เหยื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนนะวันนี้ผมเอามาห้าห้าคันนะครับนี่ครับกบครับ แต่ว่าจะมาดักปลาโดครับครึ่งวันครับดูครับจะได้สักตัวไหมวันนี้ หมายก็เป็นอย่างนี้เพื่อนสวยๆบรรยากาศดีๆอย่างนั้นเลยครับ นะครับเดี๋ยวเราไปนั่งรอนะครับเดี๋ยวให้สัก ประมาณสักชั่วโมงนึงเข้ามาดูนะเพื่อนนะ ดูทุกชั่วโมงเลยครับวันนี้ ลุยสี่คันครับตรงนี้ ตรงนี้อาจจะใส่ติดกันหน่อยนะเพื่อนนะเพราะว่ามันไม่มีที่ใส่ครับ
พ่อไปได้ยัง
ไปไหนอะ คันที่สาม ส่วนนู้นเป็นคันที่สี่ครับคันที่ห้าอยู่ที่นู่นครับตรงหน้าตรงป่านู่นนะนู่นเลยเดี๋ยวเราไปลองนู่นนะครับ นะครับยังดิ้นอยู่เลยเพื่อนเห็นไหม ไปดีกว่าเดี๋ยวเรามาดูครับหนึ่งชั่วโมงครับผม เดี๋ยวเรากลับมานั่งพักที่เก่านะเพื่อนนะนั่งรอนะครับสักหนึ่งชั่วโมงตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงหนึ่งนาทีนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปดูเบ็ดอีกทีตอนสิบโมงนะครับส่วนคันนี้ผมก็นั่งเฝ้ามาเลยในคันนี้นะ ผมนั่งเฝ้าตรงนี้เลย <laughs> ครับ เดี๋ยวเราไปดูประมาณสักสิบโมงชั่วโมงนึงเราเดินไปดูครับ
จำ
เขากะว่าสักบ่ายโมงวันนี้เพื่อนๆนะค่อยกลับบ้านได้ได้สักตัวหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ก็เอาเอากบเอาลูกเกดวันนี้ไปดักในแถวบ้านนะครับนะ ครับ เออลืมบอกไปตรงหน้าตรงตรงหน้านี้ครับนี่ครับตรงที่ผมชี้นี่นะ มีร้านก๋วยเตี๋ยวนะเพื่อนนะ พี่ก็ขายก๋วยเตี๋ยวด้วยครับตรงนี้ ถ้าใครแวะผ่านมาหรือมามาเที่ยวในแถวนี้บรรยากาศร่มๆอย่างนี้นะครับ ก็แวะมากินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ได้นะเพื่อนนะ ส่วนผมอะ ผมสั่งมาแล้วแหละแต่ว่าเขาน้ำยังไม่ร้อนครับ
ขอ
เพื่อนครับติดแล้วครับผม ตัวแรกเลย นี่เป็นไงเอ่ะ ตัวแรกครับผมปลาอะไรอะปลาช่อนปลาช่อน
ปลาช่อนเลย เพื่อมาตักมาดักปลาตรงนี้ทุกวันเหรอ
ดูดิดิ
ถือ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 
ให้ลูกสาวถือกล้องนะครับผมนะถืออย่างนี้นะ นิ่งๆครับลูก
ก็มาจากตรงนี้ทุกวันเหรอพ่อ
ผม
อ้า
นะ
นี่ ตัวแรกของเรา
มาแล้วครับผมตัวแรกนะ
เฮ้ยพ่อ
ใสสวยเลยเพื่อน ยังไงครับ <laughs> เขาขาใหญ่กว่าขาน้องแอมอีกอะ
วันนี้ครับปั๊ม
นี่ครับเพื่อนได้แล้วครับ ใสสวยเลย เดี๋ยวยกลูกเดี๋ยวยก นี่ครับ มาเดี๋ยวเอาไปกระสอบแล้วลงเหยื่อใหม่นะครับเพื่อนๆนะ นี่ครับ
หนักจังอะพ่อ
เพื่อนๆครับเมื่อกี้เกิดเหตุนะครับไม่กล้าฝันครับ เบ็ดที่เรานั่งเฝ้าอยู่เนี่ยนะ มีปลามางับครับได้ปลาช่อนมาตัวนึงแล้ว ไม่เฝ้าแล้วครับวันนี้ โอเคครับเพื่อนเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเดี๋ยวผมถ้ามีอะไรติดถ้าปลาติดอีกนะ เดี๋ยวผมให้ดูอีกครับ โอเคครับผม นี่เป็นเวลาเที่ยงแล้วเพื่อนนะ จะเข้าบ่ายแล้วครับ เราได้มาสองตัวนะครับ นี่ผมเก็บเบ็ดมาแล้วเพื่อนนะกำลังเดินทางกลับบ้านครับผม ก็บาโดไม่กินแล้วได้แต่ปลาช่อนสองตัวนะเพื่อนนะ นี่ครับ เก็บกบมาแล้ว นี่ครับผมกบ กลับบ้านครับผม ปลาไม่กินเดี๋ยวไปกินเองก็ได้ครับผมกบครับ ไอ้แอม บ๊ายบายค่ะเดี๋ยว
บายบาย
คอยเจอกันคลิปหน้ากันเพื่อน ได้แค่สองตัวครับพอได้แกงครับ บ๊ายบายคอยเจอกันคลิปหน้าครับ